สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะ เราก็มาพบกันในวิชาภาษาไทย เหมือนเดิมเลยนะลูกนะ เราก็จะมาเขียนตามคำบอกกันนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะคะ แล้วก็เขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษว่าเขียนตามคำบอก ทันไหมลูก วันนี้เราก็จะมาเขียนกันทั้งหมด 5 คำนะคะ พร้อมไหมลูก ถ้าเกิดว่ายังเขียนไม่เสร็จนะ หนูก็สามารถกดหยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะคะ เขียนให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วก็มาเริ่มฟังคำที่จะเขียนกันนะคำที่หนึ่งลูก คำว่าเขียว เขียว สีเขียวนั่นแหละลูก เขียว ต่อมานะคะคำที่สองลูก พร้อมไหมลูก คำที่สองนะคะ เป็นคำว่า แพง แพง ราคาแพง อย่างเงี้ย ของชิ้นนี้มีราคาแพง คำว่าแพง ลองสะกดสินะคะคำที่สาม <coughs> เถียง เถียง โต้เถียง แบบนี้ลูก เถียง คำที่สี่นะคะ ระเบียบ ระเบียบ คำที่ห้า ไข้เลือดออก ไข้เลือดออกทวนอีกครั้งหนึ่งนะลูกนะ 1 เขียว 2 แพง 3 เถียง 4 ระเบียบ 5 ไข้เลือดออกทันนะลูกนะมาเฉลยกันนะคะคำที่หนึ่งคือ เขียวนะคะ เขียว เสียงขอ เอีย วอ เขียวคำที่หนึ่งนะลูกนะ ต่อมาคำที่สอง แพง พอ แอ งอ แพง ใช่ไหมลูก แพง คำที่สามลูกเถียง ถอ เอีย งอ เถียง สะกดด้วยแม่กงนะคะคำที่สี่ระเบียบ รออะระ บอ เอีย บอ เบียบ ระเบียบ และคำสุดท้ายนะคะ ไข้ ขอไอไข ไขไม่โทไข้ ลอ เอือ ดอ เลือด อ อ กออก ไข้เลือดออกนะคะ วันนี้ก็จะเป็น 5 คำนี้นะคะ ซึ่งคำศัพท์เหล่านี้คุณครูได้นำมาจากบัญชีคำศัพท์พื้นฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะคำไหนที่วันนี้เราสะกดผิดนะคะ เราก็ทำไมลูกไปแก้คำผิดด้านล่างนะคะ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้แล้วก็จดจำคำที่ถูกต้องไปนะลูกนะไปดูอีกทีนึงทันนะคะ ต่อมานะลูกวันนี้เราก็จะมาอ่านหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรม เด็กๆเปิดไปที่หน้า 82 นะคะ เราจะมาอ่านเสริมเติมความรู้กัน หลังจากที่เมื่อต้นสัปดาห์เนาะวันจันทร์วันอังคารเราได้อ่านเกี่ยวกับเรื่องของขวัญแทนใจให้คุณพ่อของเด็กชายเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็มีการฝึกทำการ์ดนะ วันนี้เราก็จะมาอ่านเสริมเติมความรู้ในเรื่องของวันเกิด เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูด้วยนะคะมือลูกนิ้วชี้มา นิ้วชี้ชี้ไปที่หนังสือของตัวเองเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันลูก วันเกิด หรือวันคล้ายวันเกิด คือวันที่คนคนหนึ่ง เกิดมาแล้วมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เป็นวันแรก เมื่อวันเกิดของคนคนนั้นเวียนมาครบรอบปี จะเรียกวันนั้นว่า วันคล้ายวันเกิด ในหลายประเทศ รวมทั้งประเทศไทย นิยมจัดงานฉลองวันเกิดในวันคล้ายวันเกิด โดยรูปแบบการฉลองวันเกิดที่นิยมที่สุด คือการเป่าเทียนที่ปักอยู่บนเค้ก ซึ่งผู้ร่วมงานจะร้องเพลงวันเกิด เมื่อจบเพลงแล้วให้เจ้าของวันเกิดอธิษฐานสิ่งที่ตนหวัง จากนั้นจะเป็นการรับประทานเค้กหรือมอบของขวัญนะคะมาในเรื่องของวันเกิดใช่ไหมลูกนะคะดูรูปภาพเห็นไหมเขาก็มีการตัดเค้กนะคะ เป่าเทียนวันเกิดกันเปิดไปหน้าต่อไปลูก นอกจากการฉลองตามที่กล่าวมาแล้วนั้น ในประเทศไทยยังนิยมทำบุญในวันเกิดด้วย โดยความนิยมในการทำบุญวันเกิดนั้น เริ่มจากพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ 3 เนื่องจากมีพระราชดำริว่าการมีอายุยืนมาบรรจบรอบปีครั้งหนึ่งหนึ่งโดยไม่เป็นอะไรนี้เป็นลาภอันประเสริฐ ควรยินดี เมื่อรู้สึกยินดีก็ควรจะบำเพ็ญกุศลที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นต่อไป ย่อหน้าถัดไปลูกสำหรับพิธีทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของพุทธศาสนิกชนที่นิยมทำกันในปัจจุบันได้แก่การตักบาตร การถวายสังฆทาน การปล่อยนก ปล่อยปลา หรือการบริจาคทรัพย์สินเพื่อการกุศลต่างๆ เรียบเรียงจากเรื่องประเพณีวันเกิดในหนังสือ 108 ซองคำถามเล่ม 7 นะคะอ่านหนังสือกันวันนี้เราก็อ่านไป2หน้านะคะ หน้า 82 และ 83 ต่อไปลูกเราจะไปดูที่คำศัพท์น่ารู้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดไปเลย อยู่ที่หน้า นี่เจอแล้ว อยู่ที่หน้า 88 ลูก เรามาฝึกอ่านคำศัพท์น่ารู้กันนะลูกนะ เขาก็จะมีคำอ่าน แล้วก็มีความหมายนะคะ มาดูคำที่หนึ่งนะลูกนะ กิจธุระนะคะ เวลาเขียนเป็นคำอ่านก็จะอ่านว่ากิจธุระ กิจธุระก็จะหมายถึงหน้าที่การงานที่พึงกระทำ คำที่สองคือของขวัญนะคะ ของขวัญเนี่ยจะเป็นสิ่งของที่ให้กันนะ เพื่ออัธยาศัยไมตรี คำที่สามขมักเขม้นคำนี้ยากนะ ขมักเขม้นลูก ขมักเขม้นก็คือการที่เราตั้งใจหรือว่ารีบเร่งเพื่อจะทำให้เสร็จนะคะ ต่อมาคำที่สี่เค้ก เค้กเนี่ยจะเป็นขนมฝรั่งชนิดหนึ่งลูกทำด้วยแป้งสาลี ผสมกับไข่เนยน้ำตาล แล้วก็เอาไปอบนะคะ หรือว่าไปผิงให้สุก ฉลองลูก ฉลองคือการทำบุญหรือว่าทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นงานแล้วให้ความรู้สึกยินดีนะคะ ฉลอง ต่อมาปฏิทิน ปฏิทินนี่เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการดูอะไรลูก ดูวัน ดูเดือน ดูปีนะคะประเสริฐ ประเสริฐความหมายของเขาก็คือ วิเศษ ดีเลิศ ดีที่สุดนะคะ ต่อมาประหยัด ประหยัดนี่คือการใช้จ่ายให้พอสมควรแก่ฐานะที่เรามี ใช่ไหม มีตัง10 บาทจะไปซื้อขนม 20 บาทได้ไหม ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องรู้จักใช้จ่ายให้พอดีกับสิ่งที่เรามีนะคะ สังฆทาน สังฆทานนะคะ ก็เป็นทานที่ถวายแด่สงฆ์ไม่เฉพาะเจาะจงรูปหนึ่งรูปใดนะคะ และคำสุดท้ายคืออุปกรณ์ อุปกรณ์ก็จะหมายถึงเครื่องมือเครื่องใช้นะคะเราอ่านคำศัพท์น่ารู้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะลูกนะ เปิดไปที่แบบฝึกหัดเล่มสีส้มนะ เล่มสีส้มของเราเปิดไปที่หน้า 129 ลูก ใกล้หมดแล้วบทสุดท้ายของเรานะคะ 129 หนูจะเจอหน้าตาแบบฝึกหัดที่ 6 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 6 เขาให้ทำอะไรลูก เขาให้ทำ2อย่างเลยนะ เขาบอกให้วงกลมรอบคำในตารางอักษรปริศนา จากนั้นเขียนคำลงในช่องว่างให้ตรงกับความหมายที่กำหนด เราก็จะไม่รู้หรอกเนาะว่าเขาให้หาคำว่าอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูข้างล่างก่อน ตรงนี้เด็กๆสามารถเปิดหนังสือประกอบได้นะคะ ในเรื่องของคำศัพท์น่ารู้หน้า 88 ที่เราเพิ่งอ่านกันมาเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็เรื่องของหลักภาษา ในนิทานราชสีห์กับหนู เด็กๆลองไปดูได้อ่ะ มาดูเพื่อไม่ให้งงนะคะ ดูคำแรกเมื่อกี้หนูพอจะจำได้ไหมลูกวิเศษ วิเศษเนี่ย มาจากคำว่าอะไรลูกเมื่อกี้ที่เราอ่าน ประเสริฐใช่ไหมอ้าวเราก็เติมไปสิลูกประเสริฐ ปรอะ ประ นะคะประเสริฐ ทีนี้ เราได้แล้วคำว่าประเสริฐ หนูไปหาข้างบนสิประเสริฐอยู่ตรงไหนลูกเจอไหม เนี่ยหนูลองดูแนวตั้งแนวนอนแนวตั้งเนี่ยดูไปทุกแนวเลยตรงไหนมีคำว่าประเสริฐลูก เจอไหมติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกนี่ไงประเสริฐ เราก็ทำไมลูกจัดการวงเข้าไป ปึ๊บ ได้คำที่หนึ่งแล้วต่อมา เล็กนิด อ้าวเล็กนิดนี่มาจากเรื่องราชสีห์กับหนูคุ้นไหมลูก เล็กนิดก็คือ กระ จิ ริด กระจิริด อยู่ตรงไหนลูกเจอไหม กลับไปดูที่ตาราง เจอไหมเอ่ยแนวตั้งแนวนอนลองดูสิลูกกวาดสายตาดูให้ทั่วๆเจอไหม นี่ไง จืบ ได้แล้วต่อมา เยาะเย้ย เยาะเย้ยในราชสีห์กับหนูเขาใช้คำว่าอะไรนะลูกใยอะไร ใย ไพ อ้าวเลื่อนขึ้นไปเหมือนเดิมลูกใยไพอยู่ตรงไหนนะใยไพ แนวตั้งหรือแนวนอนลองมองสิ นี่ไงใยไพ นะคะปึ๊บเราก็จัดการวงกลมเลยชุบ นะต่อมาลงมาดูข้างล่างลูกพญาสิงโต พญาสิงโตใช้คำว่าอะไรคะ ราชสีห์เราก็เติมคำลงไปก่อน ราชสีห์ตัวอะไรกะลันลูก หอหีบ เขียนคำศัพท์เสร็จแล้วขึ้นไปดูข้างบนซิราชสีห์อยู่ตรงไหนลูกแนวตั้งหรือแนวนอน แนวนอนเห็นหรือยังลูกนี่ไง วงไปเลยก็วงไปเลยสิคะ เห็นไหม ใช้รอเรือร่วมกับประเสริฐด้วย ไปดูคำที่5เครื่องสำหรับดักสัตว์ อะไรลูก แล้วใช่ไหมแล้วลอลิงหรือรอเรือ รอเรือนะคะเป็นเครื่องมือสำหรับดักสัตว์เหมือนเดิมย้อนขึ้นไปสิลูกแล้วอยู่ไหนอ้าวเจอแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองก็วงไปเลยสิคะได้แล้วใช่ไหมต่อมา6ขนมฝรั่งชนิดหนึ่งทำด้วยแป้งสาลีผสมไข่เนยและน้ำตาลลูกเราเรียกว่าเค้กนะคะเค้กเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อลูกไปหาคำว่าเค้กสิโอ้โหเจอเลยชัดเจนเลยเค้กต่อมา7สิ่งของที่ให้กันเราเรียกว่าของอะไรลูกของขวัญไปหาโอ้ไม่ต้องเลื่อนเลยเห็นแล้วของขวัญอยู่ตรงนี้นี่เองนี่ไงชื่อและคำสุดยังไม่สุดท้ายเนาะมี9คำสัตว์ที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในป่าเราเรียกว่าเจ้าอะไรลูกเจ้าป่าและคำที่9เดี๋ยวไปหาทีเดียวนะคะคำที่9แบบสำหรับดูวันเดือนปีเราดูจากที่ไหนลูกปะอะไรปะติทินอ้าวเลื่อนขึ้นไปไปหาคำว่าเจ้าป่าและปฏิทินนี่ไงคุณครูเจอเจ้าป่าและเจ้าป่าปฏิทินอยู่ตรงไหนลูกปฏิทินเห็นไหมนี่ไงวงไปเลยชึบเสร็จแล้วนะคะ1หน้าอ้าวเด็กๆเปิดหน้าถัดไปนะคะเป็นแบบฝึกหัดที่7ตรงนี้นะคะแบบฝึกหัดที่7เขาบอกให้เราทำอะไรลูกให้วาดรูปจากคำศัพท์ที่ได้ในแบบฝึกหัดที่6แบบฝึกหัดที่6ก็คือแบบฝึกหัดเมื่อสักครู่นี้ไงลูกที่เราวงกลมแล้วก็เขียนคำศัพท์ลงในช่องว่างตามความหมายที่กำหนดอันนี้เขาบอกให้ทำอะไรลูกเขาบอกให้วาดรูปนะคะอ่ะมาดูกัน ขนมฝรั่งชนิดหนึ่งทำด้วยแป้งสาลีผสมไข่เนยน้ำตาล คำศัพท์ของเขาคือ เค้กใช่ไหมอ้าวทีนี้เราก็ต้องวาดรูปเค้กนะคะตรงนี้เราก็ใส่จินตนาการของเราไปได้เลยว่าเค้กเราจะเป็นยังไงมีกี่ชั้นเป็นเค้กอะไรช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อะไรก็ว่าไปเราก็ ทำเค้กนะคะเค้กของคุณครู ชั้นเดียวแล้วกันเนาะเค้ก บนเค้กก็มีนี่เทียนด้วย เป่าเทียน เป่าเทียนเสร็จแล้วมีผงโรย ผงเกล็ดน้ำตาลชุบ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  นี่แบบนี้แล้วเราก็ค่อยลงสีไปก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียนเลยนะหนูจะวาดเป็น ครีม ครีมอยู่ตรงนี้ชุบ ชุบก็ได้นะคะแล้วแต่เลยลูกอ้าวต่อมา ข้อที่2เขาบอกว่าพญาสิงโต เราก็ต้องวาดราชสีห์ใช่ไหมหรือว่าสิงโตนั่นแหละเด็กๆก็วาดได้เลยจะวาดเป็นแค่หน้าอย่างเดียวก็ได้นะ วาดพญาสิงโตวาดเป็นหน้าสิงโตสิฟูบ ฟูบฟูบปุ๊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 บ สิงโตสิงโตอะ ฟูบ ฟูบ สิงโตคุณครูแบ๊วมากเลย ชึบเพิ่มความดุหน่อย ใส่คิ้วเข้าไปเข้มๆชึบ เป็นถึงเจ้าป่า หน้าตาต้องเข้มขรึม ชุบ ชุบ สิงโตเขาต้องมีอะไรลูก นี่ เจ้าป่าใช่ไหม ชุบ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  ได้แค่หน้าสิงโตเลยไม่พอตัวเลย ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบนี่ ได้แล้วสิงโตเดี๋ยวเราค่อยไปเติมสีลงไปเนาะระบายสีลงไปอ้าวข้อสุดท้ายลูก สิ่งของที่ให้กันตรงนี้สิ่งของที่ให้กันเราเรียกว่าอะไร ของขวัญใช่ไหมอ้าวของขวัญเราจะวาดยังไงดีของขวัญ เป็นกล่องของขวัญแล้วกันเนาะ ชุบ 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 ชุบมา ของขวัญของขวัญชึบชึบโอ้ยตรงนี้เบี้ยว ลบตรงนี้ก่อนลบตรงนี้ก่อนชุบชุบ ชุบชุบ เบี้ยวเบี้ยว ของขวัญก็ต้องมีโบใช่ไหมลูกโบชุบ ชุบ โบแล้วก็ต้องมีริบบิ้นเนาะใส่ริบบิ้นเข้าไป ชุบ ชุบ ชุบชุบ เห็นไหมเสร็จแล้วเราก็ทำไมลูกระบายสีใช่ไหมคะนี่ เสร็จแล้วง่ายๆเลยนะคะแบบฝึกหัดของวันนี้นะ เด็กๆลองทำดูนะคะตรงไหนติดขัดก็ทักมาหาคุณครูได้นะคะส่วนเรื่องการสอบการอ่านและการเขียนเดี๋ยวคุณครูสอบเพื่อนในห้องให้เรียบร้อยก่อนนะและเดี๋ยวคุณครูจะโทรไปหาเด็กๆนะคะวันนี้ก็มีเท่านี้ลูกเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ